ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในช่อง Hamztor เช่นเคยกับการ 1 vs ของผมนะครับ ก็ก่อนอื่นผมขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็โอเค ขายของกันมาพอละเราไปเล่นกันเลยดีกว่า บ้านที่ผมเลือกจะเล่นจะเป็นหลังตรงกลางนี้นะ เพราะว่าตรงเนี้ยผมมีแววว่าได้บู๊สุด เพราะมันมองเห็นทั้งสองฝั่งอะทุกคน เฮ้ยมีปืนด้วยสวยเฮ้ย เอียงไว้นะตรงเนี้ย ถ้าไม่เอียงโดนยิงได้นะ นี่ไง ถ้าไม่เอียงมันก็จะโดนยิงแบบนี้ <laughs> ไม่เอียงก็จะอุ๊ย โอ้โหคนเยอะมาก เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อน นี่ไง ไม่เอียง เนี่ยทุกคนไม่เอียงมันโดนยิงได้จริงๆนะ เรียบจะคานไปไหน ไม่ได้ แย่ละ กระสุนผมก็จะหมด ไปดีกว่า ผมไปหาปืนดีกว่า กระสุนแค่นี้ไม่พอเล่นนะ อุ้ย โอ้โห เขาปาระเบิดมา เฮ้ย เขาชาร์จเหรอ โหเล่นไม่ได้ หน้าต่างโดนอีกตัวหนึ่งล็อกนะ ถ้าผมยืนนานกว่าเมื่อกี้นี้ผมน่าจะตายนะ ต้องเปลี่ยนที่เล่นอะ เล่นที่เดิมไม่ได้นะ ผมต้องรอดักปาดตัวหนึ่งนะ นี่ไง กระโดด นี่ไง โอ้โห ทัดไม่ติดอะไรวะเนี่ย ทัดหลุดเฉยทุกคน ถ้าผมเซ็งจัดเลยวะ คือมันไม่ใช่แค่รอบนี้รอบเดียวเว้ยทุกคน คือมันเป็นหลายรอบมาก คือผมเจอไอ้ทัดหลุดเนี่ยบ่อยมาก ทัดหลุด ทัดสะบัดเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร มันเป็นที่เกม เป็นที่ระบบ เป็นที่ผม หรือเป็นที่ iPad ของผมเนี่ย คือผมไม่เข้าใจอ่ะ คือคนที่เล่นใน iPad คนอื่นเนี่ยเขาเหมือนผมบ้างไหมแบบว่า ทัดสะบัดทัดหลุดเหมือนเมื่อกี้นะ คือผมเป็นค่อนข้างที่จะบ่อยนะ บอทว่ะ ทุกคน ผมเจอของฟรี ขอกินบอทหน่อยแล้วกัน <laughs> ของฟรีใครๆก็ชอบ มานี่เลยจะบอท อ้าว โหได้ล้าตัวซ้ำด้วย สวย ไปดีกว่า ไปหาคน เฮ้ยเรือจะมาจอดท่านี้ ผมมารอดูดีกว่านะว่าจะมี airdrop หรือเปล่า ถ้ามีก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง มีคนไหมแถวๆนี้มันชุบ ไม่เห็นนะ เฮ้ย ข้างหลังเสียงปืนเอ้าเฮ้ยมีคนลง เอ้าเฮ้ยทำไมตัวมันวับวะเฮ้ยมันวับอะทุกคน เน็ตเข่าหรือเน็ตผมอะเนี่ย ขอของหน่อย โอเค ตัววาร์ปเฉย งงเลยเฮ้ยโอ้พี90ขอเล่นหน่อยแล้วกัน ไป เมื่อกี้ผมยิงตรงนู้นน็อกเอาไว้ระวังด้วยนะ ซ้ายขวาเนี่ย เฮ้ยมีคนลง นี่ไง น็อก ต้องมองข้างหน้าไว้นะ เดี๋ยวเจอคนแจมไม่ใช่อะไรผมเครียดละ โอเคไม่น่ามีนะ ไปเก็บงาน เอ้าหายไปไหนวะ คานเก่งเหรอ คานเก่งเหรอ ตัวนั้นเขายิงกันนัวเลยวะทุกคน เอ้า เขายิงรถผมนี่เอง เฮ้ยทุกคนเห็นปะมีคนดักผมอยู่ตรงหินอะ <laughs> คือถ้าโดนล็อกหน้าต่างแบบนี้อย่าฝืนออกไปเล่นเด็ดขาดนะ มีวิธีแก้ก็คือไปเล่นที่อื่นแบบหน้าต่างอื่นหรือว่าชั้นอื่นเงี้ย เราก็จะได้ยิงเขาฟรีนะเพราะว่าคนที่เขาล็อกเขาก็จะล็อกเราที่เดิมนี่แหละ เฮ้ยมีเสียงปืนข้างหลังเรา เอ้ามีคนวิ่งเฉย นี่ไง อ้าวเฮ้ยใครลัด <laughs> ได้ดิ นี่ไงขอลัดคืนเลยละกัน ไหนใครมาลัดเรามันต้องได้ด้วยชีวิต ไหนวะ อ้าว วิ่งลงๆแบบนี้ อุ้ย เพื่อนเขาครบ เฮ้ยอ้าวผมวิ่ง โดนไปนัดหนึ่ง เนี่ยทุกคน เห็นปะเขาล็อกค้างเลย อย่าวัดสุดนะ ให้เปลี่ยนที่เล่น นี่ไง แล้วกลับมาเล่นที่เดิม เนี่ยทุกคนให้ทำแบบนี้นะ คือเขาจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนกันแน่นะ ถ้าเราเล่นแต่ที่เดิมอ่ะ คือเขาล็อกไว้ เขามีโอกาสยิงเราตายสูงมากนะ เพราะว่าหน้าต่างมันมีนิดเดียว ถ้าเราโผล่ไปก็คือตัวเราเต็มหน้าต่างแล้ว เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนที่เล่นหรือว่าหาชั้นอื่นเล่นนะ โอเค กระสุนผมก็จะหมดว่ะทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย เช็ครอบๆก่อนนะ ไป เฮ้ย โอ้โห ได้กระสุนพอดีเลย thank you เอ้า เขาสโมก ไปไหน อุ้ย โอ้โห เขาจะไปชุบเพื่อนเขาแน่เลย ต้องรีบตามนะ อย่าให้เขาได้ชุบ ตอนนี้ไปไหน กลับมานี่ ไปไหนแล้ววะ นี่ไง เอารถจริงๆด้วย จะไปชุบที่ไหน <laughs> วิญญาณตามติดมาแล้ว โอเค เขาไปชุบที่นู่นนะ ไม่ทันหรอกเพื่อน <laughs> นายชุบไม่ทันหรอก เราเตือนแล้วนะ เราเตือนนายแล้ว กำ <laughs> ลังชุบเลย นี่ไงบอกแล้ว อุ๊ย ใคร ไหน อุ๊ย ยิงหลังเราเหรอ ไป รีบออก คือไม่รู้ว่ามีตัวอื่นอีกไหมนะ เพราะว่าตัวนี้มันหลุดมาตัวเดียว ผมกลัวว่าเขาจะมีเพื่อน ผมรีบถอยดีกว่า ผมเห็นใครใช้ประตูวาร์ป ผมไปเล่นบนหลังคาดีกว่า มันเป็นที่สูงนะ มันน่าจะมองเห็นได้เยอะ แล้วผมว่าแถวนี้คนเยอะด้วย ผมขอเช็คก่อนนะ ไม่เจอเลยอะ เฮ้ย มีคนอยู่บ้านไม้ <laughs> เงียบจัด อุ้ย นี่ไงตรง airdrop มีคน โอเค ผมกลัวเขาชุบกันวะ ขอแอบหน่อยนะ เฮ้ย มีเสียงหลุดข้างหน้าผม เช็ครอบๆนะ เฮ้ย นี่ไง ไอตัวเสียงหลุดข้างหน้า ผมไม่รู้ว่าเขายิงจากดาดฟ้าหรือว่าในบ้านอะ ผมขออ้อมไปก่อนนะ ไปไหนแล้ววะ นี่ตัวนี้ถึงไหม ไม่ถึง ลองสักลูก ถึงไหม เฮ้ยทุกคนผมเห็นประตูเปิด เขาน่าจะอยู่ข้างในห้องนะน่าจะเล่นยากอะผมไปดูตรงนู้นต่อดีกว่า มันสโมคขึ้น มีเสียงจากข้างหลัง นี่ไงคิดว่าเนียนเหรอ ไม่เนียน ไอตัวข้างหน้าผมเนี่ย เอาแฟดไป เฮ้ย อะไรพูโผ <laughs> เขาล้อหลอกกับผมเหรอทุกคน เราไม่ต้องรีบเล่นนะค่อยๆเล่น อุ้ย เพื่อนเขาบอกว่าเนี่ย ถึงไหมโอเคถึง3 วินะตรงเนี้ย เรียบร้อยหัวขาด โหน็อกวงเพียบเลยอ่ะ ซ้ำอีกลูกหนึ่ง เฮ้ยเสียงใคร ใครเปิดประตูวาร์ปมาวะเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดผมระวังหน้าระวังหลังอะนะ คือเห็นปะเขาวาร์ปมาจากไหนก็ไม่รู้อะเนี่ย บอกแล้วคือถ้าไม่จำเป็นอย่าใจร้อนนะ วันแมนอะ คือทุกคนเขาก็ค่อยๆเล่นนะคือเราก็ควรจะค่อยๆเล่นตามเขาไปนะ ไม่ทัน เอาละ ทีนี้ก็งานหยาบละมีตัวอยู่ในบ้านผม เจ็บจัด วิ่งกันเกลื่อนเลย ทุกคนผมเห็นนะแต่ผมยิงไม่ได้เพราะว่าผมกลัวอีกคนหนึ่งเขาล็อกผมไว้อยู่ คือถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าไปเล่นนะ เราเจอไม่จำเป็นต้องยิงทุกครั้งนะ ใจเย็นเข้าไว้ ข้างหน้าผมมีคน อ้าว น็อก ขอบใจกระสุนกำลังไม่พอพอดี thank you เราก็ค่อยๆเล่นไปนะคือถ้าเข้ามาด้วยกันอ่ะเราก็ควรจะระวังว่ามันมีตัวล็อกเราหรือเปล่า วิ่งโล่งๆแบบนี้ก็ตายดี เนี่ยเห็นปะคือเขารู้นะว่าผมอยู่บนเนี้ย เขามา2ตัวใช่ปะ ถ้าอีกตัวหนึ่งโดนยิงอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะก็ต้องล็อกเพราะฉะนั้นเราก็จะใจเย็นๆเอาไว้นะ ข้างหลังผมได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ไอ้ข้างหน้า2ตัวนั้นในบ้านผมอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมันผมจะเห็นแขนโผล่ ข้างรั้ว เอานี้แล้วกัน เฮ้ย วิ่งไม่ได้ต้องเอาตัวนู้นก่อน ทุกคนผมไม่กล้าโผล่เยอะคืออีกตัวหนึ่งอ่ะมันล็อกผมไว้อยู่เว้ย ถ้าผมออกไปนะผมโดนยิงหัวแน่นอน เหมือนเอาอีกตัวหนึ่งล่อแล้วเอาอีกตัวหนึ่งให้ผมอีกตัวหนึ่งรอยิงผมอ่ะ ปั๊มยาน้ำรอนะเตรียมบวกวงเริ่มแคบแล้ว เฮ้ย ผมจะเห็นนะ มุมรั้วเลย3 วิอุ้ยอ้าววิ่งแบบนี้ นี่ไงวิ่งแบบนี้เนี่ยผมบอกแล้วตัวนี้มันรู้ โอเคตัวอยู่หลังหินเหลือ5ตัว โอเค อ้าวเหลือ3ตัว ผมภาวนาให้เป็นคุณภาพนะให้เป็น111นะ ไงดีวะเนี่ย มันมีตัวอยู่หลังหินตรงนู้นอะแล้วก็ทางขวาสุด ผมเอาตัวก้อนหินก่อนแล้วกัน ค่อยๆเข้าวงนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเห็นผมหรือเปล่า ไป เน็ตระเบิดเต้นรอเขาเต้นออกมา แล้วก็ตามด้วยระเบิด อุ๊ย โอ้โหตีเดียวกัน จบละ
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady.